คราวนี้เรามาดูวิธีแกะงานดิบนะครับ ก็วิธีการแกะไก่ก่อนเลยดีกว่าเนาะไก่การ์ตูนนะครับ ร้านเรานะครับ ติดต่อสั่งซื้องานดิบก็ทักแชทได้เลยนะครับ เราจะมาดูวิธีการแกะยางนะครับ ออกจากชิ้นงานเรานะครับ ที่เราเทปูนดิบไว้เมื่อวานนี้นะครับ แกะค่อยๆดึงออกนะครับ เราต้องรู้จังจังหวะนะครับ เวลาแกะนะครับถ้าไม่งั้นมันจะแตกหักได้ง่ายนะครับ แต่ของมันก็แข็งดีแล้วแหละนะครับ เราถึงแกะนะครับ ค่อยๆขยับยางถอดถอดยางออกอย่างนี้เลยนะครับ ก็ใครจะรับงานไปทำดูวิธีแกะได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นี่นะครับ เสร็จปูนเราก็แช่น้ำกรดได้เลยนะครับ ก็ชมคลิปต่อไป